สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะพบกับหวีสวีเดนค่ะสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องย่างไปสำรวจเบิงคะน้าทะเลค่ะมื้อนี้ก็เป็น มื้อที่อากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสแสงแดดแจ่มจ้าค่ะก็เลยมาย่างออกกำลังกาย แต่ว่ามาย่างออกกำลังกายเฮากับมาย่างฟรีนะจ๊ะเนาะก็ได้จะคลิปนึง <laughs> แล้วก็ย่างไปเบิงว่าคะน้าทะเลของเฮามันขึ้นหรือยังจ้าเดี๋ยววีสิพาย่างไปเบิงตามวีไปเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะก่อนเฮาสิย่างไปวีก็สิให้พี่น้องเบิงบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะปีที่แล้วพี่น้องก็ได้เห็นแล้วค่ะ บ่ว่าสิ มื้อแดดดีหรือว่ามื้อฝนตกวีก็พาพี่น้องมาย่างหม่องนี้เทื่อนึงแล้วค่ะปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ทางนี้เฮาสิย่างลงไปกันค่ะแดดก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังคิดว่า ใส่ได้ค่ะเดี๋ยวตามวี ย่างลงไปเบิ่งเลยค่ะว่าคะน้าทะเลของเฮามันสิขึ้นไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆ เป็นเดือน มีนากะกลางๆเดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ใบไม้ต้นไม้ดอกไม้กับว่าท่านได้ขึ้น ตอนนี้เพิ่นกำลังนอนหลับอยู่ <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยก็สิขึ้นมากก็สิสีเขียวชอุ่ม สดใส มีทั้งดอกไม้แถวนี้มีทั้งดอกกุหลาบ ถ้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆของวีพี่น้องก็สิเห็น ว่า แถวนี้ สวยงามคือกันจ้าเพราะว่ามีดอกกุหลาบมีต้น แบเบอรี่ แล้วก็มีคะน้าทะเลของเรา ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดแล้วค่ะเดี๋ยว ตื่นเต้น เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนี่บ่ทันได้มี คือสิบ่ทันได้ขึ้นดอกจ้าแต่เฮาย่างเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ ระหว่างที่หวี ขุด ดูจับดูคะน้าว่าจะมีขึ้นมาบอ กะเบิง วิวน้ำทะเลแถวนี้ไปก่อนนะคะเนาะ โอ้โห แสงแดดสวยงามมากค่ะ แถวนี้ก็เป็นโขดหินทั้งนั้นเลยค่ะ กับทะเล รอบๆบ้าน ทะเลหม่องนี้ก็บ่ไกลจากบ้านหรอกค่ะ ขับรถมาประมาณ15 นาที มองจอดรถยางมานี่กับประมาณ10 นาทีได้ค่ะ <laughs> หวีคิดว่า เพิ่นกสิโผล่มาจักหน่อยแล้วจะคิดว่า เบิ่งสภาพแล้วบ่ค่อย <laughs> น่ากินปานใดเนาะค่ะ เดินอ้อมๆไปค่ะ เสียงยางกรอบแกรบกรอบแกรบมันเป็นหินเนาะค่ะ อ้าวคือเป็นจังซี่เนาะ เป็นตาสิได้กินบ่ล่ะคะพี่น้องปีนี้ <laughs> คือเป็นจังซี่ เหลือค่ะมองข้างหน้า เพิ่นมาจุดไฟเผาบอกให้จังใดเนี่ย ตายแล้ว พี่น้องค่ะเดี๋ยววีสิบ้าง กล้องแล้วก็สำรวจเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาไม้หรือเอามือจับเคลียร์เบิ่งว่ามันสิ มีขึ้นโผล่ขึ้นมาบอนี่ล่ะค่ะมองข้างหน้า <laughs> บ่เป็นตาได้กินหรอกพี่น้องปีนี้ คือจังว่านั่นแหละเดี๋ยววีสิว่างกล้องแล้วก็ คุยขึ้นมาดู <laughs> เขี่ยขึ้นมาดูนะคะเป็นคือหมองเก็บขยะบ่ใช่ <laughs> สรุปแล้วคะน้าทะเลของเฮาก็เป็นซากจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าวีก็สิบ่ยอมแพ้รู้สึกผิดหวังมากบ่รู้ว่า หน้าหนาวปีนี้มันเกิดอิหยังขึ้นหม่องนี้เพิ่นมาขุดทิ้งหรือว่าจังใด แต่ว่าหน้าร้อนสิลองมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็บ่เป็นหยังจ้ะถือว่าอากาศดีได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ในมืออากาศดีๆเนาะจ้ะก็ชมวิวไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า หน้าร้อนหม่องนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งที่ ผู้คน มักมานั่งเล่นแล้วก็มาย่างออกกำลังกายจ้า แถวนี้ค่ะเพิ่นเขียนอีหยังไว้เป็นป้ายบอกทางเนาะค่ะเนาะ รู้สึกผิดหวังนิดๆที่คะน้าของเรายังเป็นซากอยู่ แต่กะหวังหน้าร้อนเพิ่นสิขึ้นมาเนาะค่ะ เมื่อกี้นี้ไปขุดเบิ่งแล้วค่ะบ่เห็นซากบ่เห็นหยังที่โผล่ขึ้นมาเลย คิดว่าเพิ่นคือสิมาขุดถิ่มบ่ฮู้จั่งใด มันเป็นซากเนาะค่ะเนาะคิดว่ามันสกปรกแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีไผมาเก็บกวาดเลย ฟังเสียงน้ำทะเลฟังเสียงธรรมชาติ เสียงคลื่นซัดฝั่ง จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็เบิ่งน้ำใสๆเนาะค่ะเนาะ โล่งมากเลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่อากาศดีที่สุด ในมื้อที่เริ่มฤดูใบไม้ผลิเนาะเดือนมีนาคมเดือนมาร์ชค่ะ เงียบสงบ เวลานี้ก็เป็นเวลา 4:30ของสวีเดนเนาะค่ะ ยามแลงค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็ชมวิวสวยๆ ชมธรรมชาติ ฟังเสียง นกเป็ดร้องเล่นน้ำไปก่อนเนาะค่ะเนาะระหว่างรอรถมารับค่ะ เห็นบ่ค่ะน้ำใส เลยค่ะ หม่องนี้ก็เป็นหม่องลงเล่นน้ำเนาะค่ะ ขอให้มีหอยแครงให้ได้งมนะจ้าปีนี้ <laughs> แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งที่ไปงมได้หลายๆก็มีอยู่ค่ะ หม่องนี้เป็นหยังเปลือกมันคือหลายอยู่แต่ว่าบ่เข้าใจว่าคือบ่ได้หอยแครงปีที่แล้ว <laughs> หากินบ่เป็นหากินบ่หมานอีหลีเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งวิวสวยๆไปนำกันซอนี่ค่ะ เดี๋ยว ก็สิย่างไปขึ้นรถกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ทะเลสงบมื้อนี้ปลอดโปร่งอีหลีจ้ะปกติอยู่ทะเลนี่สิลมแรงจ้ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เคยพามางุมหอยแครงละเที่ยหนึ่งแต่ว่า <laughs> บ่ได้จักหน่วยจ้ะ โอ้โหน้ำลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนั่นปีที่แล้ว พามาน้ำมันขึ้นเนาะค่ะ บ่รู้ว่าปีนี้สิมีบ่เดี๋ยวค่อยมาลองเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ให้มันฮ้อนก่อนจักหน่อยหนึ่งค่ะ และแล้ววีก็ได้มาถึงหม่องจอดรถแล้วค่ะแต่ว่าแท็กซี่ยังบ่มาถึงเฮาก็ชมวิวรอบๆหม่องจอดรถไปก่อนนะคะเนาะหม่องจอดรถก็อยู่ติดทะเลนี่ล่ะค่ะ ไปค่ะพี่น้องลุยต่อย่างกลับบ้าน มาตั้งแต่3 โมงนี่ก็5 โมงย่าง2 ชั่วโมงได้แล้วจ้ะ แต่เฮ็ดคลิปจาก10 นาทีกับพ่อเนาะพี่น้อง <laughs> ไม้กันสั่นไม่มีมืออย่าสั่น <laughs> จับนิ่งๆเดี๋ยวพี่น้องจะเวียนหัว <laughs> อีกสัก10 นาทีก็สิฮอดทางออกหม่องจอดรถแล้วเนาะค่ะ กลับทางใหม่ดีกว่า ไม่กลับทางเก่า เดี๋ยวจะอยู่หน้าเบื่อหน่ายเกินไป คุณแล้ว เอาจังสี่ดีกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปพ้อกันหม่องจอดรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สรุปบีสิย่างลงทางเก่าจ้ะ ถ้าเดาซุ่ม ไปทางอื่นไกลหลายมันสิไกลโพดมันสิ ค่ำมันสิหนาวเนาะค่ะ นี่ก็ใกล้สิ5 โมงแลงแล้ว5 โมงแลงก็คือ5 โมงเย็นนะคะ ถ้าผู้ใด ฟังภาษาอีสานไม่ออก <laughs> โอ้ย เบิ่งทางยาง ดีพี่น้องจาน <laughs> นู่นกับทะเล เดี๋ยว ขอยางลงไปหมุยก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ มียางขึ้นมาถึงภูเขาสูงๆ เพื่อที่สิได้วิวสวยๆโล่งๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้คนก็มายางหลายๆเลยค่ะ เสียงเพิ่นเว้ากันเจ้าๆมาจากทางฝั่งพุ่นค่ะ อ๋อ หม่องนี้เพิ่นก็เขียนบอกให้ดูแล รักษาธรรมชาติ อย่าทิ้งขยะ ลงในทะเลเพิ่นว่าเนาะ ถ้ามีขยะมีหยังก็ซอยกันเก็บรักษาธรรมชาติรักษา ซอยกันค่ะ เก็บกวาดให้เรียบร้อยมาอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดให้ทิ้งถังขยะเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วค่ะตะวันก็ใกล้สิตกดินแล้วเนาะค่ะเนาะกะสิหนาวๆจักหน้อยวีกะสิกลับบ้านแล้วค่ะรถกะมาจอดรอรับแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่พี่น้องมาย่างออกกำลังกายนำวีมาชมซากคะน้าทะเลแล้วก็ซากหอยแครงเนาะค่ะวีก็ได้แค่หวังว่าหน้าฮ้อนนี่เพิ่นสิขึ้นมาใหม่เนาะค่ะให้เราได้เก็บกินกันเนาะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจให้วีได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย